สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดู บ้านโมเดิร์นอีกหนึ่งหลังครับ70 ตารางเมตรครับ3ห้องนอน2ห้องนอนครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับหนึ่งก็ประมาณ 800,000 บาทโดยช่างอ้นนะครับพาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่ จะให้หลายๆคนนะครับจะได้ตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านบ้านหลังนี้จะจำกัดตรงที่ พื้นที่บ้านครับค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับ บนเนื้อที่70 ตารางเมตรครับไม่ได้หมายความบนเนื้อที่ครับ ตัวบ้าน70 ตารางเมตรครับทรงแบบนี้ครับ อย่างที่บอกครับว่าเนื้อที่มันจำกัดเห็นไหมครับเขตก็จะอยู่แค่นี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นบ้าน ของพ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนได้เดินไปดูบริเวณรอบๆของตัวบ้านก่อนนะครับ งบประมาณ 800,000 บาทครับ 800,000 บาทก็คือจะเป็นงานเหมาครับค่าวัสดุอุปกรณ์รวมถึงค่าช่างครับเบ็ดเสร็จครับระยะเวลาในการสร้างก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ นี่คือบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ทาสี ด้านล่างนี้จะเป็นเทาเข้มครับตัดกับสีเทาอ่อนๆนะครับเกือบจะเป็นขาวเลยนะครับขอบบัวก็จะเป็นสีขาวการเก็บรายละเอียดชัดเจนนะครับ เรียบร้อยนะครับการเก็บรายละเอียดสีแล้วก็จะมีการเทพื้นออกมาจากตัวบ้านอยู่ที่1 เมตรนะครับ ดูรอบๆบ้านก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านครับอันนี้คือบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ ก็ จะอยู่ที่ ซ้ายขวานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ ล็อกละ4 เมตรนะครับ นี่ครับอันนี้คือสีนะครับ สีเชลบอนเป็น สีที่ทาบ้านครับด้านล่างจะเป็นสีเทาเข้มตรงกลางจะเป็นสีเทาจางๆนะครับตามที่เห็นนะครับ เดินไปดูกันครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลครับในการที่จะให้หลายๆคนได้ ตัดสินใจในการที่จะออกแบบบ้านดูตัวอย่างบ้านว่าจะเป็นแบบไหนยังไงดีนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่แคบครับแต่ก็ยังคงมีพื้นที่ในการที่จะนั่งเล่นครับเป็นระเบียงนั่งเล่นบริเวณด้านข้างอยู่นะครับตรงนี้จะ อยู่ที่ เกือบจะ2 เมตรครับอยู่ที่1.80 เมตรครับเป็นระเบียง นั่งเล่น จะเน้นเป็นโทนสี ขาวสีเทานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เจ้าของบ้าน คุณครูอนันต์นะครับท่านอยู่ที่บ้านแสนกลางนะครับท่านได้ ใช้บริการ ของช่างอ้นนะครับ จุดเด่นนะครับไฮไลท์ก็เป็นการตกแต่งเล่นแบบ เล็กๆน้อยๆครับตรงนี้ เป็นลงกระเบื้องลงลายคล้ายๆกับบ้านผมนะครับโอเคนะฮะ บริเวณด้านหน้าเป็นประตูกระจกนะครับ ประตูกระจกประตูอลูมิเนียมครับขอบบัวก็จะเป็นสีขาว โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับ2ห้องนอนครับ1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะครับกระเบื้องก็จะเป็นออกเป็นลายสีขาวครับโทนขาวคือการที่เป็นโทนขาวมันจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ตามที่เห็นครับ ฝ้าข้างบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ1ชั้นครับหลอดไฟเป็นดาวไลท์แล้วก็จะมี หลอดตรงกลางนะครับที่เป็น จุดที่เรียกว่ามันเป็นแบบจุดโชว์ประมาณนั้นนะครับ กระจกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดูไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้หลายๆคนได้นำไปตัดสินใจในการสร้างบ้านครับประตูตรงนั้นก็จะไปทะลุห้องครัวนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับเข้ามาตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันก่อนนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องกว้างใหญ่นะครับห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่เลยครับ 4.5 ไม่ใช่ 4.5 ครับ4คูณ 3.5 เมตรนะครับ หน้าต่างตามที่เห็นครับ ก็จะมีการเดินสายไฟเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะติดแอร์ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ หน้าต่างก็จะคล้ายๆกับบานกระทุ้งนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับปลั๊กไฟนี้เดินให้เกือบจะทุกๆจุดของตัวบ้านเลยนะครับเห็นไหมครับ เดินไว้ โอ้3จุดเลยครับก็จะมีสวิตช์หลอดไฟประตูตามที่เห็นครับขึ้นอยู่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับ สีขาวครับดูแล้วสบายตา ฝ้าในห้องนอนก็จะเป็นฝ้าเรียบครับหลอดไฟดาวไลท์ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกครับ ถัดจากนั้นครับเรามาดูห้องน้ำกันครับ นี่ห้องน้ำ จะอยู่ที่2คูณ 2.5 เมตรนะครับห้องน้ำ โอ้ เจ้าของบ้านท่านก็จะเน้นกระเบื้อง เทาขาวนะครับลายแบบนี้โอ้โหชอบตรงนี้ครับ <laughs> ชอบตรงที่นี่ครับ ผนังแทนที่จะเป็นผนังธรรมดาแต่ก็มีการเจาะเพื่อที่จะแบบนี่ครับเอาไว้ในการชั้น เป็นชั้นวางสบู่วางยาสีฟันนี่ครับ แบบนี้เลยครับดูดีครับ โอ้สุดยอดนะครับเห็นไหมครับ เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกใส่นะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเพิ่มใส่ในเรื่องของนั่นนู่นนี่ก็สามารถที่จะเพิ่มใส่เข้าไปได้ ก็จะเป็นอ่าง ล้างหน้านะครับ ห้องน้ำฝักบัวขนาดใหญ่ครับติดไว้แบบนี้เลยถ้าในกรณีที่ อยากจะใส่เครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถที่จะใส่ได้ช่างก็เดินสายไฟไว้เรียบร้อยนะครับ สุขภัณฑ์ตามที่เห็นนะครับ กระเบื้องก็ปูจนสุดข้างบนเลยครับโอเคครับถือว่างานละเอียดเรียบร้อยนะครับ โอเคเลยทีเดียว พาทุกคนมาดูอันนี้เป็นห้องน้ำครับ ถัดจากนั้นเราจะไปดูห้องนอนห้องที่2ครับห้องที่2ก็จะเล็กกว่าห้องแรกครับจะอยู่ที่3เมตร คูณ 3.5 เมตรโดยประมาณนะครับ นะครับข้างบนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อยปลั๊กไฟนี้มีทุกมุมเลยนะครับ3จุดเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกห้องก็จะเดินสายไฟเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะ ติดแอร์นะครับไว้ด้วยนะครับ2ห้องนอนครับ1ห้องน้ำในงบประมาณ 800,000 บาทนะครับโดยช่างอ้น นะครับอันนี้เป็นห้องโล่งนะครับ ขนาดของห้องโล่งก็จะอยู่ที่4คูณ7เมตรนะครับ นี่ครับถัดจากนั้นเราก็จะทะลุไปบริเวณห้องครัวครับนี่ห้องครัวนี้ปูกระเบื้อง ผนังนี่สุดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่แคบนะครับก็เลยถูกจำกัดด้วยพื้นที่ก็เลยออกมาในรูปแบบนี้แต่ความละเอียดความลงตัวก็โอเคนะครับ เป็นไปอย่างที่เห็น ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ มีปลั๊กไฟไว้นะครับทุกปลั๊กไฟทุกตัวท่านก็จะมีตัวครอบให้นะครับ นี่กันน้ำกันอะไรเข้าไป ทุกจุดเลยนะครับมีใส่ให้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคเลยทีเดียวครับ ทุกตัวเลยนะครับเห็นไหมครับปลั๊กไฟทุกจุด ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเตาแก๊สนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับประตูซิงค์ในการที่จะใส่เตาแก๊สเข้าไปข้างในก็จะมีการปูกระเบื้องนะครับทาสีเรียบร้อยเก็บรายละเอียดดีครับ โอเคนะฮะ งบประมาณ 800,000 บาทครับ กับช่างอ้นรายละเอียดเบอร์โทรช่างเดี๋ยวผมจะลง ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ประตูเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากจะได้ลายแบบไหนนะครับช่างเขาสามารถที่จะจัดการให้ได้ ประตูทะลุไปบริเวณด้านหลังห้องครัวนะครับจะเป็นประตูไม้นะครับ ลายแบบนี้ โอเคนะครับก็พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งผลงานครับของช่างอ้นนะครับรายละเอียดเบอร์โทรช่างผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับแล้วก็ บ้านหลังนี้ก็จะเป็น บ้านของคุณครูอนันต์ครับอยู่ที่บ้านแสนกลางครับ ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมก็มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างมาดูอีกหนึ่งแนวทางเพื่อที่จะให้และหลายคนครับได้เป็น ข้อมูลในการที่จะ ตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ นี่ครับ ก็ดูไว้นะครับเพื่อที่เป็นแบบอย่าง สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับอันนี้บริเวณระเบียงที่จะนั่งครับด้านข้าง